สวัสดีครับ อยู่กับผม Mister P Gamer กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็เราก็อยู่กันในเกม MENTAL HOSPITAL สอง กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น chapter ที่สี่กันอีกแล้วนะครับ อื้อหือความเดิมตอนที่แล้วเราได้เบิ้ลสอง chapter เลยมันเล่นแบบไม่บอกผมเลยนะ มาดูกันว่า chapter สี่จะเป็นยังไงฮะ ไม่ใช่ว่า chapter หลังๆมันจะเฮี้ยนกว่าเดิมนะ เฮี้ยนจนให้ผมเล่นยาวนะ โอเคฮะ ความจริงก็ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้ตรงนี้มันสว่างอยู่ ถ้าใช้เราก็เช็ค นั่นเป็นใครอ่ะ เฮ้ย ไอพี่แก That's right. Who is this? นั่นนี่ Oh my goodness. Okay. What? วัยรุ่นทำอุปกรณ์ ห้องนี้โล่งโจ้งเลยวะ เป็นห้องซัมติงเนี่ย เฮ้ย ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าวะ สวัสดี สวัสดีวัยรุ่น ไปแล้วนะ ผมไม่ยุ่งกับพี่หรอก ถ้ายุ่งเดี๋ยวตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปทาง ไปทางไหนดี ทาง ทางข้างหน้ามีวัยรุ่นเดินอยู่ อุ้ย เฮ้ย ผมจะดูทาง โอ้แค่ดูทางก็ไม่ได้ มา ฉันอยากรู้ว่านายเป็นใคร หัวล้านเชียว หัวล้านมาก อันนี้เก็บแล้วครับ เหมือนเดิมฮะ โอ้จะไม่ไปทางนี้ก็ได้ ถ้าพี่ไม่ให้ผมไปอ่ะ โอเค มันเป็นตู้เปล่าๆครับ ไม่งั้นผมก็โอเค เช็ค เคลียร์ฮะ เราไปทางนี้อะ ทางที่มีอะไรไม่รู้เดินอยู่ตอนนี้ เอ้ย เป็นเพลงอะไรกับเป็นเป็นอะไรกับเพลงนี้เปล่าครับ มีอะไรตามหนังไหม ไม่รู้มันเป็นเพลงอะไรเนี่ย จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเกมนี้ โอ้ my god ไม่รู้มันเป็นมันเป็นเป็นมันเป็นเพลงอะไรของเขาครับเนี่ย มันมาทุกภาคเลยนะ แต่ภาคหนึ่งมันไม่มีแค่นั้นแหละ ขอย้ำนะครับว่าเกมนี้เป็นการเล่นย้อนหลังนะครับ ไม่ใช่เล่นภาคสองก่อนนะ อุ้ย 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 กูจะผ่านไงวะ แค่เดินเปลี่ยนทิศไง โอ้ มึงอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห เสียเลือดฟรีเลย ปั่นไฟแป๊บ พอผีพวกนี้มันทำมันไม่ทำอะไรเรายกเว้นเราจะเดิน ถ้าเราไม่เดินเปลี่ยนทิศมันก็จะตีเราเหมือนแบบนั้นแหละ เรามี เรามีเลือดแค่ห้าสิบนะ ตอนเนี้ย เพราะว่าเราโดนผีตีสองทีตาย เปิดกล้องแล้วเราไปทางไหนดี ทางนี้ตันนะ อุ้ย กล้องมันเป็นอะไรของมันไม่รู้ เพราะเราเดินติดกำแพงมากเกินไป ทางนี้ทางยาวครับ มันเป็นทางสว่าง โอ้ ห้องนี้เป็นห้องวะ ผมอยากรู้ อุ้ย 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 เหี้ยอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็นเห็นเงา What? เฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้ว ขอเล่นใหม่อีกรอบครับ ทำไมมัน มัน ทำไมมันไปทางนี้แล้วมันเล่นชัตเตอร์นี้ได้เลย ขอขอขอเคลียร์ก่อนนะ ทำไมมันเราไปทางนั้นเราไป chapter ห้าได้เลย เฮ้ย ขออนุญาตครับผมงงครับ ถ้าเราไปทางมีแสงมันจะเป็นมันจะเป็นเนื้อเรื่องแยกเปล่าหรือว่า อันนั้นคืออะไร มันจะมีอะไรบางอย่างบอก สองทาง ทางนั้นเราไปแล้ว มันจะเป็นในนี้เว้ย ถ้าเรามาทางนี้แล้วเป็นอะไรหรือเปล่า โอเค ทางนี้ล็อกครับ แสดงว่ามันทางที่เราไปอะถูกแล้วเว้ย ใช่ ทางที่เราไปถูกแล้ว นึกว่ามันจะให้เราเล่นสองในเรื่องแยกได้ ที่ไหนได้มันไปทาง ได้ทางเดียว งั้น chapter นี้ผมก็ผ่านแล้วนะ งั้นผมผมก็ สามารถมาเดินสืบเล่นตรงนี้ได้ โอเค ไม่มีอะไรฮะ อุ้ย อุ้ย โอเค เมื่อกี้ผีไอ้นั่นจะตีผม แต่มันตีไม่ได้ ก็โอเคสำหรับ chapter นี้สั้นๆแล้วกันนะ แต่ละ chapter สั้นก็ไม่เป็นไรนะ ก็ว่าอาจจะไปดูประดิษฐ์ต่อกันเองก็ได้นะ ถ้าเกิดใครชอบหรือฝากกดไลค์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม